สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแก่งคอยทุกท่าน ดิฉันรจนาโสนภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งคอยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบในกลุ่มบริหารทั่วไป ค่ะก่อนอื่น ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อ โคโรนา 2019 โควิด -19 กันในครั้งนี้ ทำให้ทุกท่านเนี่ยเกิดความยากลำบากในการลงชีวิตในทุกเรื่อง ค่ะรวมถึง ลูกเรียนนักเรียนทุกคนของโรงเรียนแก่งคอยนะคะ ตอนนี้ที่จะต้อง มีการเรียนออนไลน์และหลายคนก็เกิดปัญหาในการเรียน ก็ขอให้ทุกท่าน อดทนนะคะแล้วก็ต่อสู้อย่ายอมแพ้ เพื่อเราทุกคนจะได้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะในการดำเนินงานของกลุ่มบริหารทั่วไปเนี่ย จะดูแลในเรื่องความสุขของนักเรียนคุณครูบุคลากร และผู้เกี่ยวข้อง คือทั้งทางกายทางใจ คือตั้งแต่เข้ามาในโรงเรียนนะคะเราก็จะมีการดูแลเรื่องความปลอดภัย การจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ดูแลอาคารสถานที่อาหารการกินน้ำดื่ม รวมถึง การดูแลปฐมพยาบาลนักเรียน เมื่อเกิดการเจ็บป่วยในขณะที่อยู่ในโรงเรียน การสานสัมพันธ์ให้บริการ ในด้านอาคารสถานที่ กับชุมชนหน่วยงานอื่นที่เข้ามาขอใช้ ซึ่งการดำเนินงานของกลุ่มบริหารทั่วไปในทุกงาน มีหลักสำคัญในการปฏิบัติงานก็คือ เน้นเรื่องความปลอดภัยมีคุณภาพสะอาด สวยงามบนพื้นฐานของความพอเพียง ในการประชุมครั้งนี้ดิฉันขอนำเรียนให้ผู้ปกครองทุกท่านทราบ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น และมั่นใจว่า เมื่อลูกๆนักเรียนเข้ามาเรียนใน ได้ตามปกติ ที่ คาดว่าเราจะเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 วันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ลูกๆนักเรียน จะใช้ชีวิตในโรงเรียน อย่างมีความสุขและปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะดูแลในเรื่องของการป้องกัน โรคติดเชื้อโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งก่อนการเปิดเรียน โรงเรียนจะต้องได้รับการประเมินความพร้อม จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตามแบบประเมิน 6 มิติ 44 ข้อประเมิน และต้องผ่านการประเมินในทุกข้อ จึงสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ ซึ่งในรายละเอียดของการประเมินนั้นดิฉันขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะคะ ตัวในกลุ่มบริหารทั่วไป การเตรียมการในเรื่องเหล่านี้ ก็จะได้เตรียมการดังนี้นะคะ ในด้านอาคารสถานที่ เราจะเตรียมการจัดโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งทุกจุดในโรงเรียน โดยการเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ทำสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน ห้องเรียนทุกห้อง เราจะจัดที่นั่งห้องเรียนห้องละ 10 ชุดสำหรับนักเรียน 20 ชุดนะคะ ขอโทษนะคะ 20 ชุดสำหรับนักเรียน 20 คน เว้นระยะห่างประมาณ 1 เมตร 50 เซนนะคะ จัดทำที่กั้นโต๊ะอาหารในโรงอาหาร จัดทำจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำอย่างเพียงพอ ทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ในการเข้าใช้บริการของนักเรียนในทุกจุด อย่างเช่น การรอซื้ออาหาร การเข้าไปใช้บริการในห้องสหกรณ์หรืออื่นๆในโรงเรียนนะคะ เราได้เตรียมการจัดวางแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ทางขึ้นทางเข้าอาคารทุกอาคาร ที่ห้องเรียนทุกห้อง ห้องปฏิบัติการ ห้องสำนักงานทุกห้อง และจะจัดแม่บ้านทำความสะอาดบริเวณที่มีพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน อย่างเช่น ราวบันได มือจับประตูหน้าต่าง กลอนประตู อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำ ในด้านการบริการอาหารสำหรับนักเรียน ก็ขอเรียนให้ทราบว่า เมื่อเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ได้แล้วนั้น โรงอาหารของโรงเรียนจะมีความพร้อมในการให้บริการกับลูกๆนักเรียน ซึ่งเดิมเนี่ยเราใช้หน้าอาคารหนึ่งนะคะในการเป็นโรงอาหารชั่วคราว ซึ่งการจำหน่ายอาหารในครั้งนี้โรงเรียนได้ดำเนินการสรรหาผู้มาจำหน่ายอาหารในโรงเรียน โดยการประมูลนะคะจำนวน 13 ล้าน ซึ่งได้ดำเนินการประมูลเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ซึ่งในการนี้ กลุ่มบริหารทั่วไปจะมีคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพอาหาร การจำหน่ายอาหารในราคาและปริมาณที่เหมาะสม และถูกกว่าท้องตลาด การบริการน้ำดื่ม น้ำดื่มของโรงเรียนแก่งคอยนั้นมีคุณภาพสะอาดและปลอดภัย ได้มีการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อย่างสม่ำเสมอ แล้วเรามีเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพนะคะ นั้นท่านผู้ปกครองมั่นใจได้เลยว่าลูกของท่านจะมาอยู่ในโรงเรียนแก่งคอยได้อย่างมีความสุข ดังนั้นฉันขอเรียนผู้ปกครองอย่างนี้ว่า เมื่อมีการเปิดเรียนได้ตามปกติแล้ว ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองได้ให้ลูกๆนักเรียนเตรียมอุปกรณ์ส่วนตัวมาโรงเรียน ดังนี้นะคะ คืออยากให้เตรียมช้อน แก้วน้ำหรือขวดน้ำแอลกอฮอล์กระดาษทิชชู่ และก็ขอให้ท่านเน้นย้ำกับลูกๆว่าให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลานะคะที่ออกนอกบ้านรวมถึงอยู่ในโรงเรียนนะคะ ดิฉันและทีมงานกลุ่มบริหารทั่วไปทุกคน จะร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ลูกๆนักเรียนโรงเรียนแก่งคอย และทุกๆคนที่เข้ามา หรืออยู่ในโรงเรียนแก่งคอย มีความปลอดภัยจากโรคและอันตรายต่างๆ มีความสุขกาย สุขใจสบายใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันขอให้ท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแก่งคอยทุกท่าน มีความสุข ปลอดโรค ปลอดภัย ไม่เจ็บ ไม่จน ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับเราก็ได้รับทราบในส่วนของการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 แล้วก็มาตรการต่างๆที่จะดูแลความปลอดภัยของบุตรหลานของท่าน เพื่อให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านครับเกิดความมั่นใจว่าโรงเรียนแก่งคอยนะครับมีการจัดเตรียมความพร้อมและถ้าหากสถานการณ์อย่างที่ได้นำเรียนครับว่าถ้าเกิดปกติเมื่อไหร่โรงเรียนแก่งคอยพร้อมที่จะ ให้บุตรหลานของท่านมาเรียนที่โรงเรียน 100% ครับและท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมผ่านงานประชาสัมพันธ์กลุ่มบริหารทั่วไปของโรงเรียนแก่งคอยผ่านทางเพจ Facebook ของโรงเรียนแก่งคอยได้ครับและในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพบกับท่านรองผู้อำนวยการธนพจน์ธงศิลาท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนของโรงเรียนแก่งคอยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของมาตรการการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นี้ครับ